วันนี้มีเมนูเส้นแซ่บๆทำทานในวันหยุดทำทีละหลายจานทานได้หลายคนบะหมี่คลุกครับหมูนุ่มลูกชิ้นเด้งน้ำซอสฉ่ำๆไปดูวิธีทำกันครับเรามาเริ่มที่เจียวกระเทียมกันก่อนเลยครับตั้งกระทะให้ร้อนแล้วก็ใส่น้ำมัน เราจะใช้ทั้งกระเทียมทั้งน้ำมันนะครับ กระเทียมตำหยาบครับ เจียวด้วยไฟอ่อนๆครับจนสุกเหลือง นะครับพอเราเจียวมาพอเหลืองอ่อนๆแบบนี้ครับปิดแก๊สได้เลย เพราะว่าน้ำมันยังร้อนอยู่นะครับเราจะเอาทั้งน้ำมันทั้งกระเทียม มันก็จะได้พอดีนะครับได้แบบนี้แล้วก็ให้เราตักออกไปพักไว้ครับ ส่วนที่เหลือติดติดรอยกระทะนี่ไม่เป็นไรนะครับเราจะทำน้ำซอสต่อใส่น้ำเปล่าลงไปก่อนเลยครับ ตามด้วยเกลือป่นครับ ซีอิ๊วขาว ผมจะใส่ซุปก้อนไปสักครึ่งก้อนนะครับ ซอสหอยนางรม ซอสพริกครับ ซีอิ๊วดำหวาน น้ำมะขามเปียก น้ำตาลมะพร้าวครับ เคี่ยวให้ละลาย ไอ้นี้ผมทำสำหรับทำหมี่คลุกครั้งเดียวนะครับทำไม่เยอะครับน้ำซอสที่จริงเราสามารถทำเก็บไว้ได้นะครับถ้าคนที่ว่าไม่อยากทำบ่อยนะครับทำเก็บใส่ตู้เย็นไว้ครับพริกป่นครับ นะครับเคี่ยวให้เดือดนะครับ อันนี้ก็ประมาณ สามสี่ คนทานเลยครับผมก็จะทำทีเดียวที่ไม่ไม่ต้องทำทีละถ้วยนะครับเพราะว่าเราทำทานเองที่บ้าน ทำใส่ถาดเลย นะครับพอเดือดขึ้นมานะครับพอหอมฟุ้งเนี่ยให้เราชิมรสชาติให้ได้ตามที่เราชอบนะครับแต่ว่าต้องชิมให้ออกเข้มเลยนะครับ ให้ออกเข้มให้ออกรสจัดเลยเพราะว่าเวลาเราไปคลุกกับหมี่แล้วเนี่ยมันจะอ่อนลงนะครับรสชาติ ประมาณนี้นะครับเราก็ปิดแก๊สไปพักรอไว้ วันนี้ผมใช้เป็นหมูสไลด์นะครับเป็นหมูสไลด์แล้วก็ลูกชิ้นเอ็น ส่วนหมูนี่จะหมักหรือไม่หมักก็ได้นะครับแต่ว่าผมจะหมักสักหน่อยครับใครไม่ชอบหมักไม่ต้องหมักก็ได้ครับแต่ผมรู้สึกว่าหมักแล้วมันมีรสชาตินะครับก็จะหมักง่ายๆครับซีอิ๊วขาว ซอสหอยนางรม น้ำตาลทรายแป้งมันครับเพิ่มความนุ่มเด้งซีอิ๊วดำนิดนึง ผมใช้เป็นหมูสไลด์นะครับ สไลด์มาเป็นแผ่นแล้วก็ผมก็ตัดผ่าครึ่งนะครับ ไม่ต้องมาหั่นเองครับ ที่ใส่ซีอิ๊วดำลงไปด้วยนี่คืออยากให้มันไปทางเดียวกับก๋วยเตี๋ยวเรานะครับ ข้อดีของหมูสไลด์ก็คือมันบางนะครับมันมันเราไม่ต้องพักครับไม่ต้องกลัวว่ามันจะเหนียวใส่แป้งมันไปนิดหน่อยก็หมักเสร็จก็ทำได้เลยครับ ต่อไปก็เป็นการลวกลูกชิ้นลวกหมูลวกผักลวกเส้นนะครับตั้งน้ำให้เดือดครับเริ่มที่ลูกชิ้นก่อนครับวันนี้ผมใช้เป็นลูกชิ้นเอ็นหมูครับเป็นหมูเป็นเนื้อเป็นไก่ได้หมดครับ เลือกได้ตามชอบ เวลาลวกนี่ให้เราใช้ไฟแรงเลยนะครับเราใช้เวลาไม่นานครับพอเดือดพล่านอย่างแบบนี้ครับก็ใช้ได้ ตักพักไว้ ต่อที่หมูหมักครับ หมูก็เหมือนกันไม่ต้องลวกนานเอาแค่พอสุกนะครับ นะครับพอสุกก็ ตักพักไว้ นะครับผมก็ตั้งน้ำใหม่ลวกเส้นลวกผักนะครับ สำหรับหมูกับลูกชิ้นที่เราลวกไว้นะครับผมจะคลุกน้ำซอสเราไว้ ประมาณนี้ครับพอน้ำเดือดก็ใส่ถั่วงอกครับ ถั่วงอกนี่ผมลวกแป๊บเดียวนะครับใครต้องการกรอบๆก็ตักนอกน้ำเย็นได้ครับ ต่อที่ผักบุ้งครับใช้เป็นผักบุ้งแก้วผักบุ้งไทยครับ ผักนี้เลือกได้นะครับผักบุ้งจีนก็ได้ผักคะน้าก็ได้ครับ ผมนี่ชอบกรอบๆนะครับ ต่อกันที่เส้นเลยครับคลี่เส้นแล้วก็เคาะเคาะแป้งที่เขาเคลือบมานะครับ เส้นนี้ข้างถุงนี่เขาบอกว่าลวกหนึ่งนาทีนะครับแต่ว่าผมจะลวกไม่ถึงนะครับหนึ่งนาทีมันนานไปครับ เนี่ยครับเราก็เช็คดูนะครับ แต่ละยี่ห้อมันก็ ไม่เหมือนกันนะครับ วันนี้เป็นอันนี้เป็นบะหมี่ไข่ครับเส้นเหนียวเส้นเหนียวดีมากครับ ยังไม่นิ่มเลยครับก็เกือบเกือบนาทีแล้วครับเดี๋ยวผมจะไปเทน้ำออกนะครับแล้วก็ผ่านน้ำเย็นนิดนึงล้างน้ำผ่านนะครับน้ำธรรมดาเนี่ยนะครับ ครับเส้นที่เราลวกเสร็จแล้วแล้วก็ไปล้างผ่านน้ำปกติเนี่ยนะครับ เพื่อที่จะหยุดความร้อนมันนะครับเวลาเราทำเยอะๆเนี่ยเสร็จแล้วก็จะใส่กระเทียมเจียวครับพร้อมด้วยน้ำมัน เสร็จแล้วก็คลุกครับ มันจะได้หอมนะครับเส้น เสร็จแล้วก็ใส่น้ำซอสครับ เอาแบบน้ำซอสฉ่ำๆเลยครับ ก็ลูกชิ้นกับหมูครับ นะครับ เส้นมันก็จะดูดซึมน้ำซอสเข้าไปนะครับฉ่ำๆ ถั่วงอกแล้วก็ผักบุ้งครับ อันนี้ไม่ใช่สามคนแล้วผมดูนะครับจะสี่จะห้าคนนะครับ ถ้าคนทานไม่เยอะนะครับ ถั่วลิสงคั่วบดครับคั่วเองใหม่ๆหอมๆผมชอบใส่เยอะๆนะครับ ผักชีต้นหอมแล้วก็ขึ้นช่ายครับ ขึ้นช่ายนิดหนึ่งครับไม่เยอะมาก แค่นี้ครับเสร็จเรียบร้อยไปชิมไปเจอกันที่โต๊ะครับ บะหมี่คลุกเสร็จเรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวมาชิมรสชาติกันดูวันนี้มาเป็นถาดอีกแล้วครับ ต้องบอกว่าสุดยอดมากครับ เส้นเหนียวนุ่ม น้ำซอสนี่รสชาติเข้มข้นมาก ลูกชิ้นเด้งๆ ลูกชิ้นเอ็นนี่แบบเข้ากันมากๆครับ ผมปกตินี่ชอบลูกชิ้นเอ็นอยู่แล้วครับ หมูก็นุ่ม เป็นบะหมี่คลุก เป็นก๋วยเตี๋ยวแห้งที่อยากแนะนำให้เพื่อนๆได้ลองทานดูนะครับ ได้ลองทำดู สูตรนี้รับรองว่าไม่ผิดหวังครับ แต่ชอบก็ฝากกด ซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะครับ คลิปหน้าพบกันใหม่ สวัสดีครับ